5 ตัวละครที่ควรมีติด ID ไว้ จะมีตัวละครไหนกันบ้าง มารับชมกันเลยครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Genshin Impact กันด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมไทโยคุง วันนี้ไทโยคุงจะมาจัดอันดับตัวละครที่ควรมีติด ID ไว้ ทุกวันนี้มีตัวละครในเกมออกมาอย่างหลากหลายเลยใช่ไหมล่ะครับ แต่สำหรับมือใหม่อาจจะยังไม่รู้ใช่ไหมล่ะครับว่า แล้วตัวไหนล่ะ ควรมีไว้ครอบครองบ้างนะครับ คำเตือน คลิปนี้เป็นการจัดอันดับแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นนะครับ ฉะนั้นเพื่อนๆ ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ มาเริ่มกันที่อันดับที่ 5 เคอฉิง เคอฉิงเป็นตัวละคร 5 ดาว สายดาบที่อยู่ในตู้ถาวรกับตู้อีเวนต์นะครับ สำหรับเคอฉิงนั้น เธอเป็นตัวละครสาย main DPS นะครับ เธอสามารถปั้นได้ทั้ง2สายก็คือ ธาตุสายฟ้ากับกายภาพนะครับ แต่สำหรับธาตุสายฟ้าเนี่ยณตอนนี้อาจจะเป็นอะไรที่ไม่ค่อยตอบโจทย์ผู้เล่นสักเท่าไหร่นะครับ แต่น้องเป็นตัวละครที่ตอบโจทย์สำหรับการทำ damage อย่างแน่นอนนะครับ ใส่คู่กับดาบ BP ก็ดีนะครับสำหรับตัวนี้มือใหม่ที่ยังไม่มีตัว DPS ก็ลองเล็งตัวนี้ไว้ดูเป็นแนวทางได้นะครับ
健康よ、世の乱れを切り尽くせ。
อันดับที่ 4 ดีลุก ดีลุกเป็นตัวละคร 5 ดาว สายดาบใหญ่ธาตุไฟ ที่มีทั้งตู้ถาวรและตู้อีเวนต์นะครับ สำหรับดีลุกนั้นเป็นตัวละครสาย main DPS ธาตุไฟ สามารถปั้นได้ 2 สายเช่นกันนะครับ ทั้งกายภาพกับธาตุไฟ แต่สำหรับผมแนะนำปั้นดีลุกเป็นธาตุไฟจะดีกว่านะครับ เพราะธาตุไฟเป็นธาตุที่โจมตีได้แรงที่สุด แถมถ้ายิ่งเอาไปเล่นกับธาตุสายฟ้าจะยิ่งทำให้เกิด overload นะครับ สามารถทำให้ damage นั้นรุนแรงยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ แต่ข้อเสียของ overload นั้นก็คือ เวลาตีมอนตัวเล็กๆ จะทำให้ monster กระเด็นออกห่างจากตัวเรา ทำให้เรานั้นตีได้อย่างลำบากและอาจจะรำคาญได้นะครับ หรือจะเอาไปเล่นระเหยก็ยังได้นะครับ damage ระเหยก็แรงเช่นกันนะครับ
難攻不落。
อันดับที่ 3 ซิงคิว ซิงคิวเป็นตัวละคร 4 ดาว สายดาบธาตุน้ำ ที่มีอยู่ทุกตู้เลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆ บางคนอาจจะคิดว่า เฮ้ย ตัว4ดาวเนี่ยนะ มันจะไปเก่งกว่า 5 ดาวได้ยังไง บอกได้เลยนะครับว่าอย่าไปดูถูกเคียวนะครับ เพราะซิงคิวนั้นนอกจากจะยืนตำแหน่งเป็น sup DPS ที่สามารถทำ damage ความเสียหายน้ำได้ดีเลยทีเดียว และยังสามารถ heal ได้นิดหน่อยอีกด้วยนะครับ โดยสกิล ultimate ของซิงคิวนั้นจะทำ damage น้ำรัวๆโดยจะมีน้ำรูปดาบหลายเล่มพุ่งเข้าไปทำ damage น้ำและยังสามารถ combo ธาตุกับตัวละครอื่นได้อีกด้วยนะครับ ข้อดีของซิงคิวนั้น เมื่อเวลากดสกิลธาตุกับสกิล ultimate สามารถสลับสับเปลี่ยนไปเป็นตัวละครสายอื่น ลงสนามได้อีกด้วยนะครับ ได้โดยที่สกิลของซิงคิวนั้นไม่หายไปอีกด้วยนะครับ อารมณ์เหมือนกับตัวทำ damage นอกสนามโดยที่ไม่ต้องเอาเจ้าของที่ทำ damage นั้นลงสนามเลยนะครับ แถมถ้าเอฟเฟกต์นี้ยังไม่หมดเวลา ถ้าพลังชีวิตของตัวละครได้รับความเสียหายแล้วก็จะทำการฟื้นฟูพลังชีวิตของตัวละครอีกด้วยนะครับ
みんながそばにいてくれるわ。
อันดับที่ 2 เบนเน็ต เบนเน็ตเป็นตัวละคร4ดาว สายดาบ เป็นธาตุไฟที่มีอยู่ทุกตู้เลยนะครับผมสำหรับตัวละครเบนเน็ตนั้นเป็นตัวละครที่ยืนอยู่ในตำแหน่ง sup DPS นะครับ ที่สามารถ buff damage ให้กับตัวเองและเพื่อนร่วมทีมที่อยู่ในบริเวณของสกิล ultimate ของเบนเน็ตได้อีกด้วยนะครับ แถมถ้าอยู่ในบริเวณสกิล ultimate ของเบนเน็ตจะฟื้นฟูพลังชีวิตของตัวละครที่ยืนอยู่ในวงอีกด้วยนะครับ เรียกได้ว่าตัวนี้เนี่ยครบเครื่องครบครันกันเลยทีเดียวสำหรับสาย sup DPS นะครับ
みんながそばにいてくれるわ。
และแล้วก็มาถึงอันดับที่ 1 จะเป็นใครไปไม่ได้เลย นอกจาก The Best ของเรา เทพหินแห่งเมืองหลิวเย่ ที่ควรจะมีติด ID ไว้สุดๆเลยนะครับ นั่นก็คือ Zhongli นะครับ Zhongli เป็นตัวละคร 5 ดาว สายหอกธาตุหิน ที่อยู่เฉพาะตู้อีเวนต์เท่านั้นนะครับสำหรับตัวละคร Zhongli จะเป็นตัวละครเปิดเกราะใส่โล่ให้กับทีมที่หนามากๆเลยนะครับ เพราะความหนาของเกราะนั้นจะอิงจากพลังชีวิตสูงสุดของ Zhongli ตามสกิลพรสวรรค์ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับผม ฉะนั้นแนะนำว่าถ้าจะปั้น Zhongli ให้เป็นตัวใส่เกราะให้กับทีมแล้วก็ต้องเน้นพลังชีวิตเยอะๆเลยนะครับ เท่านั้นยังไม่พอ Zhongli ยังสามารถ burst damage ความเสียหายหิน ด้วยสกิล ultimate อีกด้วยนะครับ สกิล ultimate นอกจากจะแรงมาก ยังสามารถแช่แข็งศัตรูรวมไปถึงบอสได้อีกด้วยนะครับ ถือว่าเป็นตัวละครสาย sup DPS ที่ดีงามเป็นอย่างมากเลยนะครับ ใส่เกราะก็หนาแถมทำ damage หินได้อย่างรุนแรง และยังสามารถแช่แข็งศัตรูได้อีกด้วยนะครับ เรียกได้ว่าอันดับที่ 1 ของตัวละครที่ควรมีติด ID ไว้ จะเป็นใครไม่ได้เลย นอกจากปู่ Zhongli ของเรานั่นเองนะครับ ถ้ามี rerun ควรเปิดหาไว้จะดีที่สุดนะครับ
天道万象。
ก็เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับเพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรกันบ้างเอ่ยนะครับสำหรับตัวละคร 5 ดาวที่ควรมีติด ID ไว้ และตัวละครในหลายตัวนั้น ที่ในคลิปนี้ไม่ได้ยกมาเพราะโดยความคิดส่วนตัวของผมนั้นจะเน้นผู้เล่นใหม่เป็นหลักนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าเกิดเพื่อนๆชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กันด้วยนะครับ คลิปนี้เทโยคุงก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับผม